อีกหนึ่งความสำเร็จของสู่ทุกการสั่งซื้อนะครับนั่นก็คือการได้ขายนมแพะที่นำเข้าและผลิตจากประเทศนิวซีแลนด์นะครับซึ่งต้องบอกว่าปีที่แล้วเราได้สร้างมหกรรมนะครับขายหมดโควต้าเนี่ยนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนเวลาที่กำหนดก็คือหมดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็จะมีโควต้า on น้อยลงแต่สนุกทุก on air แน่นอนนะครับเรากำลังพูดถึงนี่ครับนมแพะไวต้าชัวคือจริงๆต้องบอกว่าเป็นนมของ ดี จี นะครับแต่หลายคนเนี่ยโดยเฉพาะรุ่นผมนะก็จะพอบอกว่าเอ้ยเป็น ดี จี เป็นนมแพะสำหรับเด็กใช่ไหมแต่ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นนมแพะสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลยนะครับเนื่องจากประเทศนิวซีแลนด์นะครับเขาจะมีสัตว์ประจำชาตินะไม่ว่าจะเป็นหมีโคล่าจิงโจ้อะไรใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเขามีแพะสายพันธุ์ดีอยู่เยอะมากนะครับก็จะขายขนแพะขายอะไรต่างๆใช่ไหมแต่ตัวนี้ครับต้องบอกว่าเขาก็เอานมแพะนี่แหละนี่ไปดูภาพนะเห็นไหมอยู่ในฟาร์มที่ปลอดเชื้อเลยนะครับพอรีดนมออกมาปุ๊บเอาไป dry แห้งแล้วก็ใส่กระป๋องแบบนี้เลยนะครับทีนี้มาดูกันครับว่าวิธีการกินเนี่ยเป็นเหมือนอาหารของผู้สูงอายุเลยนะคือแบบเราก็กินเติมไปบางทีเนี่ยเรากินข้าวไม่ถึงนะโปรตีนไม่ถึงก็เติมไปครับวิธีการกินตักง่ายๆแบบนี้ช้อนที่สี่นะครับช้อนที่ห้านะครับแล้วก็ช้อนที่หกเต็มๆแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเบื่ออาหารเลี่ยงเนื้อสัตว์สิ่งที่ยากที่สุดคือวันนี้กินอะไรดีพอมันกินอะไรดีแล้วมันกินไม่ถึงเนี่ยนะครับหน้ามันก็จะเหี่ยวนะมันก็จะรู้สึกว่ากลายเป็นผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แบบใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ครับเติมสารอาหารให้ร่างกายโดยเฉพาะโปรตีนจากนมแพะตัวนี้นะครับก็จะได้แก้วแบบนี้เลยซึ่งตัวนี้ข้อดีก็คือต้องบอกว่าเป็นการเสริมแคลเซียมด้วยใครที่กังวลเรื่องของกระดูกพรุนกระดูกบางขาดแคลเซียมครับตัวนี้ก็มีแคลเซียมสูงนะครับและที่สำคัญครับในส่วนของนมแพะเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของไขมันดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรียกว่าเจาะจงสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลยและโปรตีนเนี่ยสูงถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้อีกหนึ่งข้อดีที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับคือต้องบอกว่านมแพะเนี่ยเขาจะมีกระบวนการย่อยที่ง่ายขึ้นกว่านมชนิดอื่นๆนะครับแล้วก็ใครที่กังวลว่าพอกินนมแล้วเอ้ยกรดมันไหลย้อนพอตัวนี้ย่อยง่ายครับก็จะลดเรื่องของกรดไหลย้อนด้วยนะครับทีนี้นะครับหลายคนก็จะกังวลว่าเอ๊ะพอกินเป็นนมแพะเนี่ยมันจะได้กลิ่นแบบว่าคาวแพะกลิ่นหืนแพะกลิ่นอะไรต่างๆไหมตัวนี้ต้องบอกตามตรงนะครับว่าเรานะครับมีให้เลือกสองรสชาตินะครับในส่วนของรส original เนี่ยนะครับก็จะมีนิดนึงอันนี้ผมพูดแบบว่าศีลห้าเลยมันจะมีนิดเดียวครับแต่ว่าเป็นเหมือนแบบระดับ chef's table ครับคือเป็นหลายๆดาวเลยคืออร่อยจริงๆแล้วมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้กินไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้ากังวลจริงๆก็มีรสวานิลาครับอร่อยมากเลยแล้วตัวนี้ดัชนีน้ำตาลต่ำด้วยนะครับวันนี้เปิดโปรโมชั่นเลยถ้าใครจะกินไวต้าชัวร์แล้วไม่ว่าจะไปโรงพยาบาลไปร้านสะดวกซื้อนะครับเราจะเห็นเขาจัดโปรโมชั่นอยู่ก็คือสองกระป๋องแบบนี้ครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเขาก็จะ wrap พลาสติกเอาไว้นะแต่วันนี้ครับใครโทรทันในทีวีครับก็เอากระป๋องที่สามไปฟรีเลย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทได้สามกระป๋องนะวันนี้นะครับนี่ขอแถมกระเป๋าไวต้าชัวร์ให้ด้วยฟรีอีกหนึ่งใบนะไปจ่ายตลาดกันได้สวยงามแบบนี้เลยครับวันนี้ทั้งหมดนี้จ่ายแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่มีค่าส่งเพิ่มแล้วนะครับไม่ต้องโอนเงินด้วยสามกระป๋องพร้อมกระเป๋าไปถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินสดแค่ หนึ่ พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมแล้วหยิบมือถือแล้วโทรมาได้เลยครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับยิงมาให้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้ววันนี้ต้องเน้นย้ำว่าเร่งโทรกันนิดนึงนะครับเรามีสิทธิ์ให้แค่หนึ่งร้อยสายเท่านั้นนะครับที่จะได้กระเป๋าไวต้าชัวร์ไปนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าทาง ดี จี เนี่ยนะครับเขาเคร่งครัดในการออกทีวีของผมมากเลยนะครับเพราะว่าปีที่แล้วไปสร้างมหกรรมห้าร้อยสายพันสายไว้แล้วจริงๆเนี่ยตัวนี้ต้องบอกว่าการนำเข้านมแพะนะครับเขาจะมีโควต้าโดยเฉพาะประเทศ Southeast Asia หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเขาก็จะได้แค่ประเทศละหมื่นตัน สองหมื่น ตันนะครับซึ่งวันนี้ทีวีก็เลยถูกจำกัดแค่ร้อยสิทธิ์แต่ว่าสนุกเพิ่มด้วยกระป๋องที่สามและกระเป๋าอีกหนึ่งใบนะครับขอขึ้นภาพโปรโมชั่นก่อนแล้วกันนะเพราะว่าถ้าไปซื้อข้างนอกนะครับสองกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่โทรตอนนี้สามกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมกระเป๋าอีกหนึ่งใบแล้วไม่ต้องออกมาจากบ้านเลยครับอยู่บ้านเฉยๆเลยนั่งโซฟาดูทีวีสามกระป๋องนี้นมแพะสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะครับพร้อมกระเป๋าเนี่ยจะไปถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินสดแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่มีค่าส่งทุกกรณีนะครับของเราเนี่ยแม้กระทั่งว่าเก็บปลายทางก็ไม่มีไปเก็บเงินหน้าบ้านอีกร้อยสองร้อยนะครับวันนี้รีบโทรมาก่อนเลยนะครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับซึ่งปกติแล้วถ้าไปเดินตามโรงพยาบาลหรือร้านสะดวกซื้อจะตกกระป๋องละเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทใช่ไหมแต่วันนี้ครับสามกระป๋องเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทหารสามจะเหลือแค่กระป๋องละห้าร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นได้กินนมแพะได้เสริมโปรตีนนะครับแล้วก็เรียกว่าย่อยง่ายด้วยใครมีบัตรใบนี้ครับลดราคาให้อีกครับเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับโทรมาก่อนเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับวันนี้ยิงมาให้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วถ้าไม่โทรวันนี้ฝากอุดหนุนข้างนอกด้วยสองกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ โทรตอนนี้สามกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แถมกระเป๋าอีกหนึ่งใบนะครับหยิบมือถือแล้วโทรมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับคราวนี้อาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับว่านมแพะดียังไงนะครับไปดูผู้ใช้จริงจากไวต้าชัวร์นะครับเริ่มที่ท่านแรกคือคุณนิดในวัยห้าสิบสองปีครับอันนี้ตรงจุดเลยครับเป็นช่างทำผมคือปัญหาของช่างทำผมเนี่ยนะครับยืนนานยืนวันละแปดชั่วโมงยืนทุกครั้งยืนถึงจะได้เงินนะครับพอยืนปุ๊บไม่พอครับบางทีต้องโยกตัวใดผมตัดผมมันก็จะเกร็งหลังนะครับคราวนี้ครับกินไวต้าชัวร์ทุกวันชงดื่มแบบนี้ซื้อผ่านท็อปนิวนี่แหละครับก็นี่ฮะมีความสุขยืนใดลูกค้าติดใจทุกวันนี้สะใดมีความสุขมีรายได้ในวัยห้าสิบสองปีเป็นการเสริมแคลเซียมด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับย้ำอีกทีหนึ่งว่าถ้าไม่ซื้อวันนี้สองกระป๋องไปซื้อตามโรงพยาบาลได้เลยเขาจะมีแบบว่ามีกล่องอะคริลิกกล่องพลาสติกเนี่ยห่อเอาไว้นะครับว่าอ่ะคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แต่โทรตอนนี้ค้าสูตรก็ได้นะจะเอาวานิลาสองกระป๋อง original หนึ่งกระป๋องหรือว่าวานิลาสามกระป๋องเลยก็ได้นะครับก็เอาไปเลยครับเป็นสามกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทแถมกระเป๋าอีกหนึ่งใบนะครับหยิบมือถือแล้วโทรมาก่อนที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะผู้สูงอายุแม้กระทั่งว่าตัวผมเองนะผมหยุดกินนมเนี่ยตั้งแต่อายุประมาณสิบแปดพอสิบแปดเนี่ยผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบปุ๊บผมก็รู้สึกว่าจบแล้วก็คือไม่ต้องกินนมแล้วแล้วก็ลืมกินมาจนอายุสามสิบหกเนี่ยมีลูกห้าคนนะบางทีเราก็อุ้มแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มปวดร้าวตามตัวทั้งที่เราก็เล่นฟิตเนสใช่ไหมครับอ่ะกลายเป็นว่าเราอาจจะขาดแคลเซียมกินแคลเซียมไม่ถึงซึ่งการเสริมแคลเซียมเนี่ยสามารถกินได้จากไข่นะกินได้จากอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันกลายเป็นการเพิ่มคอเลสเตอรอลหรือไม่เป็นการเพิ่มไขมันหรือไม่อันนี้ก็ต้องลองถามตัวเองดูนะครับแต่ว่าไวด้าชัวร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไขมันดีนะครับแล้วก็ข้อดีของนมแพะคือ ลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยนะครับ อันนี้คือข้อดีจริงๆที่ทำให้ทั่วโลกเนี่ยนิยมกินนมแพะ แล้วต้องบอกว่าในทศวรรษนี้เขาก็ประยุกต์มาเป็นนมแพะสำหรับผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้หยิบมือถือโทรมาก่อนเลย สาม กระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ใครมีบัตรใบนี้นะครับลดให้อีกนะเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับแล้วแถมกระเป๋าฟรีอีก หนึ่ง ใบด้วยหยิบมือถือแล้วโทรมาก่อนที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับถ้ายังไม่มั่นใจนี่คนนี้ต้องบอกว่าเขากังวลเรื่องของเบาหวานด้วยนะครับเพราะว่าเราจะต้องกินอะไรที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำจริงๆทีนี้พอกินนมเนี่ยบางทีไปใส่น้ำหวานเยอะเกินใส่น้ำตาลเยอะเกินก็กลายเป็นค่าน้ำตาลขึ้นนะครับในส่วนของคุณปีดา หกสิบสี่ ปีครับเกษียณอายุที่ไม่สำราญเหมือนจินตนาการนะบอกว่าโอ้พอฉันเลย หกสิบ ฉันต้องใช้ชีวิตช้าๆมีความสุขแต่สุดท้ายครับก็มีโรครุมเร้านะไปโรงพยาบาลบ่อยครับคอเลสเตอรอลสูงนะฮะทีนี้ทำร้านอาหารก็เริ่มไม่มีความสุขแล้วบางทียืนขึ้นมาหน้ามืดครับเลยกินไวต้าชัวร์ทุกวันครับนี่ทุกวันนี้ครับเกษียณสำราญของแท้เลยนะฮะก็เสิร์ฟข้าวเช็ดโต๊ะมีความสุขขอรายได้วันละ สามพัน ก็อยู่ได้แล้วนะครับแล้วก็กินไวต้าชัวร์แบบนี้จากที่แบบว่ารู้สึกอพอเลิกงานปิดร้านแล้วตัวร้าวนอนแล้วโอ้ยนะครับอันนี้ก็มีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้อยากให้ทุกคนอุดหนุนไวต้าชัวร์จริงๆนะครับนี่คือสินค้านำเข้าและผลิตจากประเทศนิวซีแลนด์จริงๆนะครับแล้วก็วันนี้เป็นโควต้าที่ถ้าเกิดว่าไปซื้อข้างนอกเนี่ยก็จะได้แค่นี้เลยคือซื้อ สอง กระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับหรือตกกระป๋องละ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท แต่วันนี้เราจะแถมให้เป็นกระป๋องที่สามนะครับจะทำให้เหลือกระป๋องละ ห้าร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นเองหรือกลายเป็นว่าแพ็คเนี้ย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ได้ไปเลย สาม กระป๋องเป็นโปรแกรมเนี่ยร่วมประมาณเกือบ สาม เดือนนะครับเท่านั้นไม่พอแถมกระเป๋าให้อีกหนึ่งใบด้วยนะครับรีบหยิบมือถือแล้วโทรมาก่อนที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับซึ่งวันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าข้อดีของเราเนี่ยนะครับการเก็บเงินปลายทางคือไม่มีค่าบริการแล้วนะใครที่พร้อมแบบว่าเอ้ยฉันเป็นลูกค้าไวต้าชัวร์อยู่แล้วฉันเคยไป ตรวจสุขภาพนะแล้วก็เห็นว่าร้านค้าปลีกเนี่ยอยู่ตรงหน้าลิฟต์อยู่ตรงข้างโรงพยาบาลแล้วฉันเคยซื้อจริงๆสองกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจริงๆนะครับแล้ววันนี้เนี่ยพร้อมที่จะซื้อของผ่านทีวีแล้วจริงๆแต่โอนเงินไม่เป็นไม่อยากไปรบกวนแบบว่าลูกโอนให้แม่หน่อยไม่ต้องเลยนะครับวันนี้หยิบมือถือแล้วโทรมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่งเนี่ยไปดูภาพนะครับพอโทรปุ๊บบอกแค่ชื่อตัวเองที่อยู่ตัวเองแล้วก็เบอร์โทรตัวเองนะครับแล้วแจ้งวันที่สะดวกให้เอาของไปส่งเนี่ยเช่นฉันอยู่บ้านเฉพาะวันเสาร์นะบอกเลยครับแล้วพนักงานของเราครับจะขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับหรือขับรถกระบะเนี่ยไปถึงหน้าบ้านเลยแล้วส่งมอบสามกระป๋องนี้พร้อมกระเป๋าอีกหนึ่งใบนะครับแล้วจ่ายเงินสดแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่มีค่าส่งเพิ่มเติมแล้วนะครับนี่คือสุขทุกการสั่งซื้อนะครับนมแพะนำเข้าและผลิตจากนิวซีแลนด์นะครับที่วันนี้มีให้เลือกสองรสชาตินะทั้ง original หรือรสวานิลานะครับสามกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แถมกระเป๋าอีกหนึ่งใบนะครับหยิบมือถือแล้วโทรมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับย้ำคำสุดท้าย สามล้านคนทั่วประเทศที่ถือบัตรใบนี้นะครับวันนี้จาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด บาทด้วยนะครับหยิบมือถือแล้วโทรมาก่อนเลยยิงไม้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วนะครับโทรมาที่ หน หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อาร์มาโด นะครับวันนี้ขอบคุณไวต้าชัวร์ด้วยนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไปตามคาดเลยนะครับว่าเราเนี่ยอาจจะขายหมดโควต้าในส่วนของประเทศโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อนเวลาด้วยนะครับคือปีที่แล้วทำสถิติไปที่พฤศจิกายนนะตอนนี้เริ่มลดการ on air แล้วเพราะว่าผมเนี่ยก็ขอดีลกระป๋องที่สามทำให้ของมันหมดเร็วขึ้นนั่นเองแต่ใครโทรมาทันนะครับก็เอารางวัลไปเลยเป็นสามกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมกระเป๋าอีกหนึ่งใบและนี่คือการขึ้นภาพโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายนะครับถ่ายรูปหน้าจอไว้ก่อนเลยแล้วลองไปเช็คราคาก่อนก็ได้นะครับหยิบมือถือแล้วโทรมาก่อนที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อาร์มาโด นะครับวันนี้ยินดีกับหนึ่งร้อยท่านแรกที่ได้รับกระเป๋าด้วยนะครับแต่โทรไม่ทันเนี่ยคนที่หนึ่งร้อยเอ็ดก็ยังถือว่าคุ้มเลยสามกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะแต่ร้อยคนแรกรับกระเป๋าไปด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด